สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ ตักครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมี่ยงหอยแครงกินกับน้ำจิ้มถั่วตัดครับ ไปทำกันเลย ครับ มาทำน้ำจิ้มกันครับ พริกครับ กระเทียมครับ โขลกครับผม ครับ โขลกมาได้สักพักหนึ่ง เรียกแล้วประมาณนี้ ถัดมานี่ครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลมะพร้าว นี่ใส่ประมาณนี้ก่อนครับ แล้วก็ถั่วตัดครับ นี่ ครึ่งครับ อีกสักหน่อยครับ โขลกต่ออีกนิดนึงครับ นี่ ครับ แหลกแล้วทีนี้ก็จะมาปรุงแล้วครับ ทีนี้ อย่างแรกเลยครับ ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ถัดมาก็คือน้ำปลาครับ 1 ช้อนครับ พูนๆ มะนาวครับ ประมาณหนึ่งลูก นี่ คนดูกันครับ แค่น้ำจิ้มก็ ครับ ถ้ามันเหนียวๆ ผมก็จะใส่น้ำ ทีนี้ก็ชิมครับ ขอน้ำปลาเพิ่มนิด กะเอาเลยครับ ประมาณนี้ครับ หยอดเลย สุดจัดเลยครับ นี่เลย เรียบร้อยครับ น้ำจิ้มครับ ครับ น้ำเดือดแล้วก็ลวกหอยครับ ใช้เวลา 1 นาทีครับ นี่ครับ จับเวลา ก็หอยตัวใหญ่ครับ 1 นาทีครับ ครับ เหลือ 4 วิแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับ ตักครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย น้ำเลยครับ นอกน้ำเย็นครับ นี่ นี่ครับ นอกน้ำเย็น เดี๋ยวรอสักครู่ครับ รอเย็น เมี่ยงหอยแครงน้ำจิ้มถั่วตัด มากิ๋นกั๋นเด้อครับผม สวัสดีครับ มากิ๋นกั๋นครับนี่ เมี่ยงหอยแครงครับ โห ใหญ่ๆ เลย นี่น้ำจิ้มถั่วตัดครับ อันนี้น้ำจิ้มแม่ค้าแถม มาเริ่มเลยครับ โอ้โห นี่ครับ เอาเลย เตรียมกันเลยครับ เลย ใหญ่มาก นี่ครับ ผักของเรา นี่ แรกจิ้มน้ำจิ้มถั่วตัดก่อนเลย วันนี้ขาดหมี่ครับ บ่เป๋นหยังครับ ใส่อย่างนี้เลย นี่ เหมาะขนาด เต็มปากเต็มคำ หวานเจี๊ยบ ครับ โอ้ นี่ครับ กับแกล้มนี่อาจจะเด็ดครับ วางไว้ก่อน ผักชีครับ นี่ครับ วาง หอยใส่ครับ โอ้โห นี่ครับ น้ำจิ้มแม่ค้าแถมมาครับ นี่ใส่ ม้วนๆ แล้วก็ใส่เลยครับ โอ้ น้ำซีฟู้ดเลยครับ แต่ผมว่าถั่วตัดเข้ากว่าครับ ใหญ่ๆ ใส่กับผักคือเก่าครับ นี่ครับ อาจจะเลอะๆ หน่อยครับ เพื่ออรรถรสในการกิน นี่ครับ เยิ้มๆ ใส่ครับ ม้วนแล้วก็ใส่เลย เยอะ หาผักก่อน หาผักก่อน ใหญ่ ใหญ่ๆ โอ้โห ยอดเลย ผมขอเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดแล้วกันครับ เข้ากันมากเลย นี่ นี่ครับ โอ้ย ยอดเลย เอาอีกตัวครับ แกะสดๆ ถึงได้มาวันนี้แล้วครับ นี่ครับ นี่ส่งท้ายครับ ผสมสองสูตรเลย นี่ครับ ใสครับ ดีครับ สุดยอด หวานเจี๊ยบ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม